บักดังแมบ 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 แม่นบ่เขาว่ามันดังแมบบ่แม่นบ่ ฮะ บักดังแมบบักโคหดมึงหั่นแม่นบ่ แม่นบ่ บักดังแมบ ดังมึงนี่แมบ
โอ้ย
ดังแมบ ดังแมบ โคหด
โอ้ย มึกว่าธรรมดา
ดังแมบวะ โคหดแม่นบ่
อืม
อ๋อ โชกุน ดังเมียวะ ฮะ
แต่ว่ามันสิคิดฮอดได้ยินเสียงลูกมัน
โชกุน นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ให้เว้ามักหยอก ห้าว มักหยอก จะอาบน้ำแค่ให้ขี้หูขี้ตาให้และตัดเล็บให้
โชกุน โชกุน
ปานได้คุมเอานมให้กินบาดใดหากแตกหากแตก
ดังแมบ ว่าดังแมบจะคือใจมัน อ่าน่ะ
คนน่ะ
บักดังเมียบ
โอ้ย กูก็บ่เคยเห็น
ดังเมียบ โชกุนบักดังเมียบ ดังเมียบวะ ฮะ เอ
แอวมันสิให้แล้วปะ
เอล
นั่น
เอล อ่าน อ่านอ้าวพอบาดนี้ โชกุนเอ้ยเบิ่งกล้องเอ้ย